ฮะเด้คุณเทงนี่คุณเทงลงทะเบียนเงินหมื่นกว่าเจ้าเลยไหมคุณเทงนี่ผมลงทะเบียนแล้วนี่เขาส่งลิงก์มาให้นี่แล้วได้จ่ายตังค์แน่นอนนี่เทงเลยว่าผมว่าซื้อผมไปใกล้ลูกวัวเองไปใกล้ลูกวัวไปนั่งห้องอาหารลุงคุณเทงลงทะเบียนแล้วไหมเรากวยจ้ามือ
เดี๋ยวตาหนุ่ยโอ้แล้วตึงไปลงทะเบียนแล้วตึงเบียร์มึงที่ยังอยู่แล้วไป ป่าไปน้อยอ่ะหนุ่ย
ป่าไปนั่งห้องอาหารไม่เร็ว
โอ้แล้วตึงมึงแล่จากน้อยอ่ะหนุ่ย
แล้วนี่เราก็ส่งลิงก์มาในโทรศัพท์นี่
โอ้อันเบื่อตู้ก็ลิงปลอมแล้วว้า หนุ่ยเออปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการพูดถึงการจ่ายเงินในเควส3ทีเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการยังมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่แต่พันปลื้อและหนุ่ยเออประชาชนทุกคนคนไทยรุ่นใหม่เราต้องรู้เท่าทันสื่อควรที่จะระมัดระวังในการกดลิงก์หรือการลอกลวงนั่นจากมิจฉาชีพที่อาจจะแขวงตัวพิจารณาคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนต้องตรวจสอบแล้วก็ข้ามมาดเข้าไปพิจารณาตามเล่นข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ไม่ผิดศีลธรรมหนุ่ยโอ
โอ้นี่แสดงว่าเมียก็ไม่ได้ลูกวัวก็จุนเมียก็เลิกแล้วกูกันนั่นเอง
โอ้วันแรกด้วยความปรารถนาดีจากกระผมนายหนุ่ยนายเถงวัดดีกับผม